สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมีนะครับเป็นพระกำแพงนะครับ พระกำแพงพันเนาะ จริงๆก็ สาเหตุก็คือองค์นี้นะครับเป็น พระกำแพงพันที่ถูกนะครับตัด ตัดเหลือเก้าองค์นะครับนี่นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นพระแผง ใหญ่ๆนะครับ ลักษณะห้าเหลี่ยมเนาะแล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเป็น นั่งปางมารวิชัยนะครับบน อย่างเงี้ยนะครับอยู่พันองค์นะครับ จริงๆก็ เป็นพระที่ค่อนข้างที่จะเจอสมบูรณ์น้อยนะส่วนมากก็ จะผุนะครับจะกร่อนเนาะเพราะพระมี ค่อนข้างที่จะบางแล้วก็แผ่นใหญ่นะครับ เวลาอยู่ในกุก็จะม้วนตัวนะครับร้อนแตกผุนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์นะครับที่ตัดแบ่งเก้าองค์เนาะก็เจ้าของเดิมเขาก็น่าจะแบ่งเก้าแล้วก็เอาไว้ห้อยนะครับเลี่ยมเงินเนาะ อันนี้เป็นขึ้นที่กุวัดราชบูรณะนะครับเดี๋ยว วันนี้ก็อยากจะให้ ดูนะครับดูดูทองนะครับทองเดิมเนาะทองดอกบวบนะครับสีของทองนะ ว่าทองเก่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยครับ สังเกตนะครับพระเนื้อชินนะครับที่ลงทองนะ วันนี้ก็ให้ให้ดูอย่างเดียวให้จำมานะครับสีของ ทองเก่านะครับเนี่ยครับ เนาะเป็นสีของทองดอกบวบนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับพระโดยส่วนมากก็จะติดนะครับไม่ค่อยชัดก็จะติดประมาณนี้ครับ เนาะพันองค์โดยส่วนมากก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับนี่ มีอ่าเบสิกนะครับพระวัดราชทั่วไปนะครับ จริงๆเป็นพระนะครับที่อ่า เทบล็อกประกบนะครับองค์ใหญ่ๆนะครับ ถ้าดูเราจะเห็นอ่า จะเห็นลางๆนะครับเป็นร่องพระลงไปอย่างเงี้ยครับ เป็นองค์นะครับเก้าองค์นะครับ นี่ จริงๆก็ช่างสมัยโบราณเขาก็เก่งนะครับพระแผงใหญ่มากแล้วก็เทหล่อแบบบางๆแล้วก็พระ เข้าไปได้ลึกนะครับ วันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับพระนะครับอ่าลักษณะแบบเนี้ย ตัดเก้านะเป็นพระกำแพงพันนะครับขึ้นที่กุวัดราชบูรณะนะครับอยุธยาเนาะแล้วก็สีของทองครับทองเดิมเนาะเป็นลักษณะประมาณนี้ ถ้าคิดไม่ออกก็ทองดอกบวบนะครับทองสีดอกบวบ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพระคุณมากๆครับ